สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 นะครับแล้วก็มาตรา 39 นะครับผมตอนนี้นะครับก็มีการเปิดเผยหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับพื้นที่เสี่ยง 13 จังหวัดสีแดงเข้มออกมาแล้วนะครับผมซึ่งจะเริ่มโอนเงินในวันที่ 24 สิงหาคมนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 64 นะครับพบว่ามีประชาชนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับจำนวน 3.1 ล้านคนนะครับชำระเงินแล้วประมาณ 2 ล้านคนนะครับแล้วก็เหลืออีกประมาณ 8-9 แสนคนนะครับที่ต้องชำระเงินสมทบให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 40 อย่างสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ และประกันสังคมนะครับผมก็ได้ทำการขยายเวลาให้สามารถจ่ายเงินสมทบมาตรา 40 ก่อนวันที่ 10 สิงหาคมนี้แล้วนะครับ ซึ่งสามารถชำระได้ที่ 7-Eleven นะครับ Shopee Pay นะครับหรือว่าที่ตู้บุญเติมก็ได้เช่นกันนะครับผมและอย่าลืมนะครับจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนก่อนนะครับผมสามารถผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะครับด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับและจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 24 สิงหาคม 2564 นะครับ และหลักเกณฑ์นะครับผมที่คาดว่าจะใช้ประเมินเพื่อจ่ายเงินเยียวยาสำหรับมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับผม จะดูจากบันทึกประวัติการชำระเงินนะครับว่าท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง 13 จังหวัดหรือไม่นะครับผมสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็อยุธยานั่นเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ